สวัสดีค่ะ ไอเดียลงทุนมาแล้วนะคะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ตลาด แล้วก็ข่าวเทคโนโลยีที่น่าสนใจในช่วงที่ผ่านมากันค่ะ แหล่งข้อมูลหลักๆ ของเราวันนี้ก็มาจาก Bloomberg Technology แล้วก็ Investopedia นะคะ ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ผันผวนน่าดูเลยนะคะ ทั้งจากผลประกอบการบริษัทเทคใหญ่ๆ ไหนจะข้อมูลเศรษฐกิจ แล้วก็ยังมีเรื่องนโยบายใหม่ๆ เข้ามาอีก เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญเพื่อให้เข้าใจว่า เอ๊ะ อะไรมันกำลังขับเคลื่อนตลาด แล้วก็ผลการดำเนินงานของบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่กันแน่ เอาละค่ะ มาแกะเรื่องนี้กัน เริ่มกันที่ภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐก่อนเลยนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ปรับตัวลงแรงทีเดียวทั้ง Dow Jones S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ข้อมูลจาก Investopedia บอกว่านี่เป็นหนึ่งในสัปดาห์ที่แบบว่าย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายเดือนเลยนะคะ
ใช่ครับ ลงหนักจริง ๆ ครับ ถ้าดูปัจจัยหลักๆ เนี่ย มันมีตัวเร่งสำคัญอยู่ 2 เรื่องใหญ่ ๆ เลยที่เข้ามาพร้อม ๆ กันพอดี เรื่องแรกก็คือ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ออกมาต้องบอกว่าน่าผิดหวังมากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องคือ ความกังวลรอบใหม่เกี่ยวกับเรื่องมาตรการภาษีนำเข้า สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือมันเป็นเหมือนพายุสองลูกที่เข้ามาซัดตลาดพร้อม ๆ กันพอดีครับ
ค่ะ ขอขยายความเรื่องตัวเลขจ้างงานหน่อยนะคะ ตัวเลขเดือนกรกฎาคมล่าสุดนี่เพิ่มขึ้นแค่ 73,000 ตำแหน่งเอง ซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ที่ประมาณ 100,000 ตำแหน่งพอสมควรเลย
ครับ ต่ำกว่าคาด
แต่ที่ดูน่ากังวลยิ่งกว่า คือการปรับลดตัวเลขย้อนหลัง หัวนี้ปรับเยอะมาก เดือนพฤษภาคมนี่จากเดิมรายงานว่าเพิ่ม 114,000 ปรับลดเหลือแค่ 19,000 เองค่ะ
เหลือไม่ถึง 20,000 เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเดือนมิถุนาก็เหมือนกัน จากเดิมเกือบเกือบ150,000คือ 147,000 ปรับลดเหลือแค่ 14,000
โอ้
ห้อง ประเด็นนี้ตลาดมองยังไงบ้างคะ
ตลาดรับรู้ถึงข้อกล่าวหานั้นครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยตัวเลขที่มันออกมาในภาพรวม ทั้งตัวเลขเดือนล่าสุด และการปรับลดตัวเลขย้อนหลังขนาดนี้ มันดูอ่อนแอเกินกว่าที่ตลาดจะมองข้ามไปได้ครับ คือปัจจัยพื้นฐานมันบ่งชี้ไปทางนั้นจริง ๆ
ค่ะ
ผลกระทบที่ตามมาชัดเจนเลยก็คือ ตลาดเริ่มมองแล้วว่า มีความเป็นไปได้มากขึ้นที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยาที่จะถึงนี้
อ๋อ ก็คือคาดการณ์เรื่องลดดอกเบี้ยกันมากขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะสวนทางกับท่าทีของประธานเฟดเจอโรมพาวเวลก่อนหน้านี้นิดหน่อย ที่เขาเคยบอกว่าอยากจะรอดูข้อมูลผลกระทบ จากเรื่องภาษีให้ชัดเจนกว่านี้ก่อนตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ย
เข้าใจค่ะ แล้วก็ยังมีข่าวเรื่องที่ประธานาธิบดีทรัมป์สั่งปลดหัวหน้าสำนักงานสถิติแรงงานด้วย อันนี้ยิ่งทำให้ดูวุ่นวายเข้าไปอีกนะคะ
ครับ ก็เป็นอีกประเด็นที่เพิ่มความไม่แน่นอนเข้ามา แต่โฟกัสหลักของตลาดตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ตัวเลขที่ออกมาอ่อนแอกว่าคาดครับ
โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องที่เป็นตัวเร่งให้ตลาดลงเหมือนกัน คือเรื่องภาษี ข้อมูลจาก Bloomberg บอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์ออกคำสั่งบริหารหรือ Executive Order ใหม่ เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาขึ้นภาษีนำเข้ากับหลายสิบประเทศเลย
ใช่ครับ เป็นคำสั่งที่ค่อนข้างกว้าง
แล้วก็มีการระบุอัตราภาษีเฉพาะสำหรับบางประเทศด้วย อย่างเช่นแคนาดาอาจจะโดน 35%สวิตเซอร์แลนด์ 39%
ครับ ตัวเลขสูงทีเดียว ถ้าเกิดมาตรการนี้ถูกนำมาใช้จริง ๆ เนี่ย อาจจะดันให้อัตราภาษีนำเข้าเฉลี่ยของสหรัฐสูงขึ้นไปมากเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนสินค้านำเข้า แล้วก็อาจจะกระทบต่อไปยังผู้บริโภคแล้วก็เงินเฟ้อได้ นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายไปที่จีนอีกแล้ว คือดูเหมือนจะเล็งเก็บภาษีสินค้าที่ส่งผ่านประเทศที่ 3 เพื่อเลี่ยงภาษีเดิมที่เคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้ด้วย
ครับ อันนี้เป็นความพยายามจะปิดช่องโหว่เดิม แต่ก็เพิ่มความตึงเครียดทางการค้าขึ้นไปอีก
แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่สูงมากเลยใช่ไหมคะว่า สุดท้ายแล้วจะบังคับใช้จริงแค่ไหน จะมีรายละเอียดออกมายังไง หรือจะมีภาษีเฉพาะรายกลุ่มอุตสาหกรรมตามมาอีกหรือเปล่า
ใช่ครับ ความไม่แน่นอนตรงนี้แหละครับ ที่เป็นปัจจัยกดดันตลาดอย่างมาก เพราะนักลงทุนไม่ชอบความไม่แน่นอน โดยเฉพาะเรื่องนโยบายการค้า
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เปลี่ยนมาดูฝั่งบริษัทเทคโนโลยีกันบ้างดีกว่าค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจจริง ๆ โดยเฉพาะ 2 ยักษ์ใหญ่อย่าง Apple กับ Amazon ที่รายงานผลประกอบการออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ทั้งคู่เลยนะคะ แต่ทำไมล่ะคะ ปฏิกิริยาของตลาดหรือราคาหุ้นเนี่ยถึงได้แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ เริ่มที่ Apple ก่อนนะครับ ผลประกอบการโดยรวมออกมาดีกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ แล้วแนวโน้มหรือ guidance ที่ให้ไว้สำหรับไตรมาสถัดไปก็ดูดีด้วย มันก็เลยมีการถกเถียงกันในตลาดว่า ยอดขาย iPhone ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ส่วนหนึ่งมันมาจากการที่คนรีบซื้อตุนหรือเปล่า เพราะกลัวว่าจะมีการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนรอบใหม่
อ๋อ มีประเด็นเรื่องรีบซื้อตุนเพราะกลัวภาษี
ใช่ครับ แต่ทาง Apple เองผู้บริหารเขาก็ออกมาให้ความเห็นว่า ผลกระทบจากปัจจัยนี้จริง ๆ แล้วมีค่อนข้างน้อยนะ เขามองว่ามันเป็น demand ที่แท้จริงมากกว่า โดยเฉพาะในตลาดจีนที่ดูเหมือนจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นด้วย
ตลาดจีนยังไปได้ดีอยู่
ครับ แล้วก็อีกเรื่องที่น่าสนใจของ Apple คือเรื่องกลยุทธ์ด้าน AI ก็มีการพูดถึงการพัฒนา Siri ให้เก่งขึ้น แล้วก็เรื่องการควบรวมกิจการหรือ M&A Mergers and Acquisition ที่เกี่ยวกับ AI Apple ก็บอกว่าเขาเปิดรับโอกาสนะ แต่ก็ยังคงมีวินัยในการเข้าซื้อกิจการ คือดูจะยังรอบคอบไม่รีร้อนเกินไป
แต่ว่าการที่ไม่รีบร้อนเรื่อง M&A ด้าน AI เนี่ย ในขณะที่คู่แข่งอย่างGoogle หรือ Microsoft ดูเหมือนกำลังเร่งเครื่องกันเต็มที่เลย มันอาจจะกลายเป็นความเสี่ยงของ Apple ในระยะยาวหรือเปล่าคะ โดยเฉพาะเมื่อนักวิเคราะห์บางส่วนเขาก็เริ่มกังวลกันแล้วว่า วงจรการเปลี่ยน iPhone เครื่องใหม่ของผู้บริโภค มันอาจจะเริ่มยาวนานขึ้นหรือช้าลง
อืม
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ คือความรอบคอบของ Apple เนี่ย มันอาจจะหมายถึงการรอจังหวะที่ดีที่สุด หรือรอเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่สุดก็ได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะหมายถึงการตามหลังคู่แข่งในสมรภูมิ AI ที่กำลังดุเดือดได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ ว่า Apple จะสร้างสมดุลระหว่างความรอบคอบ กับความเร็วในการพัฒนา AI ยังไง
ค่ะ แล้ว Amazon ล่ะคะทำไมผลประกอบการดีกว่าคาดแต่หุ้นกลับร่วงซะงั้น
ครับสำหรับ Amazon เนี่ยแม้ว่าตัวเลขรวมๆจะออกมาดีกว่าคาดการณ์นะครับ แต่หุ้นกลับปรับตัวลง ข้อมูลจาก Investopedia ชี้ว่าความกังวลหลักๆ ของนักลงทุนอยู่ที่ธุรกิจ Cloud หรือ Amazon Web Services AWS
AWS ที่เป็นธุรกิจทำเงินหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวทำกำไรสำคัญเลย แต่ไตรมาสล่าสุดเนี่ย AWS เติบโตแค่ 17%ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งเบอร์ 2 อย่าง Microsoft Azure ที่ยังเติบโตได้ถึง 34%เนี่ย มันก็เห็นความแตกต่างชัดเจน
หูต่างกันเท่าตัวเลย
ครับ มันทำให้นักลงทุนกังวลว่า AWS กำลังสูญเสียส่วนแบ่งตลาดหรือเปล่า หรือว่าการเติบโตกำลังชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ แถมยังมีแรงกดดันเรื่องอัตรากำไรหรือ Margin ในส่วนของ AWS ด้วย ที่ดูเหมือนจะลดลง
อ๋อ โตช้าลง กำไรก็น้อยลงอีก
ประมาณนั้นครับ บวกกับ Amazon เองก็ยังมีการใช้จ่ายลงทุนอย่างหนักในส่วนอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่น โครงการดาวเทียมอินเทอร์เน็ต Kuiper หรือการพัฒนาผู้ช่วยอัจฉริยะ Alexa แล้วก็เรื่องการลงทุนด้านโลจิสติกส์ การจัดส่งสินค้า การใช้จ่ายหนัก ๆ เหล่านี้ ในขณะที่ธุรกิจหลักอย่าง AWS ดูเหมือนจะชะลอตัวลงมันก็เลยทำให้นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามถึงผลตอบแทนในระยะสั้นถึงระยะกลางครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือถึงภาพรวมจะดี แต่พอเจาะลึกไปที่ AWS ซึ่งเป็นหัวใจหลัก มันมีสัญญาณน่ากังวลซ่อนอยู่ แล้วถ้าให้ลองเปรียบเทียบกลยุทธ์ AI ของสองเจ้านี้ล่ะคะ Apple กับ Amazon ดูต่างกันยังไงบ้าง
ดูเหมือนว่าแนวทางจะค่อนข้างต่างกันนะครับ Amazon เนี่ยจะเน้นการเป็นแพลตฟอร์มเปิดมากขึ้น คือทำตัวเป็น host ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ Large Language Models หรือ LLM ซึ่งก็คือโมเดล AI เก่งๆ ด้านภาษาจากบริษัทอื่นๆ และ Amazon ก็เก็บค่าบริการจากการใช้งานโครงสร้างพื้นฐานของตัวเอง ก็คือใช้จุดแข็งของ AWS มาต่อยอดในธุรกิจ AI
อ๋อ เหมือนเป็นเจ้าบ้านให้คนอื่นมาเช่าใช้พลัง AI
ประมาณนั้นเลยครับ ในขณะที่ Apple เนี่ยยังดูเหมือนจะเน้นการพัฒนาเทคโนโลยี AI ภายในองค์กรตัวเองเป็นหลักมากกว่า อย่างที่คุยกันเรื่องซีรีส์ ก็ต้องจับตาดูต่อไปครับว่า แนวทางของ CEO คนปัจจุบัน Andy Jassy ซึ่งก็มาจากสาย AWS โดยตรงเนี่ย จะสามารถนำพาธุรกิจคลาวด์ให้กลับมาเติบโตแข็งแกร่ง และฝ่าความท้าทายนี้ไปได้แค่ไหน มุมมองระยะยาวของ Amazon ก็ยังเชื่อมั่นว่าการย้ายขึ้นสู่ Cloud หรือ Cloud Migration มันยังเป็นเทรนด์ใหญ่อยู่ครับ เพียงแต่ระยะสั้นอาจจะมีแรงกดดันบ้าง
น่าติดตามมากค่ะ นอกจากยักษ์ใหญ่สองรายนี้แล้ว ในตลาดเทคโนโลยียังมีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองในบริษัทอื่น ๆ อีกหลายตัวเลยนะคะ อย่างเช่น Figma ที่เพิ่งเปิดตัวขายหุ้นครั้งแรก หรือ IPO Initial Public Offering ไปหมาด
ใช่ครับ Figma นี่ถือว่า IPO ได้อย่างสวยงามมาก ราคาหุ้นพุ่งแรงเลยทีเดียว มันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนในศักยภาพของ Figma ที่จะเข้ามาเป็นคู่แข่งสำคัญของ Adobe ในตลาดซอฟต์แวร์สำหรับนักออกแบบ
ค่ะ แล้ว Figma เองก็ดูจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนา AI สำหรับงานออกแบบด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ AI เป็นอีกจุดแข็งที่ Figma พยายามชูขึ้นมา ซึ่งตลาดก็ให้ค่ากับนวัตกรรมตรงนี้ค่อนข้างสูง
เป็นตัวอย่างที่ดีของบริษัทนวัตกรรมที่ตลาดให้การตอบรับดีนะคะ
ใช่ครับ หรืออีกตัวอย่างที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ Roblox
Roblox นี่ก็มาแรงตลอดเลยนะคะ
ครับ ล่าสุดนี้การเติบโตของผู้ใช้งานรายวันหรือ Daily Active Users DAUs ทะลุ 111 ล้านคนไปแล้ว น่าทึ่งมาก
โห เยอะมาก
แล้วก็ยังมีปรากฏการณ์ไวรัลอย่างเกม Grow a Garden ที่ได้รับความนิยมสูงมากในแพลตฟอร์ม นอกจากนี้ Roblox ยังมีโอกาสในการสร้างรายได้จากโฆษณาในแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นช่องทางใหม่ที่น่าจับตา แล้วก็มีกลยุทธ์ในการสร้างแพลตฟอร์ม IP หรือ Intellectual Property ของตัวเองที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อย
ดูมีstory การเติบโตที่น่าสนใจหลายด้านเลยค่ะ
ๆ ครับ แต่ในทางกลับกันก็มีหุ้นเทคที่เจ็บตัวเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Coinbase
อ๋อ แพลตฟอร์มเทรดคริปโตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Coinbase นี้ราคาหุ้นดิ่งลงหนักเลยครับ หลังจากรายงานผลประกอบการที่ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ถูกเชื่อมโยงกับความผันผวนที่ลดลงในตลาดคริปโตเคอเรนซีในช่วงที่ผ่านมา พอตลาดไม่ค่อยผันผวน คนก็เทรดน้อยลง รายได้ค่าธรรมเนียมของ Coinbase ก็ลดลงตามไปด้วย
ค่ะ ก็สะท้อนความเชื่อมโยงโดยตรงกับสภาวะตลาดคริปโตเลยนะคะ
ครับ ชัดเจนมากครับ นอกจากนี้ถ้าดูในภาพรวมของ S&P 500 ก็มีหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นเหมือนกัน อย่าง Monolithic Power Systems ที่ปรับตัวขึ้นได้ดี
อ๋อ ค่ะ
ส่วนหุ้นอย่าง Eastman Chemical ก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงครับ
ค่ะ ก็มีทั้งขึ้นทั้งลงคละเคล้ากันไปนะคะ ทีนี้ขอเปลี่ยนเรื่องไปที่ข่าวอื่น ๆ ที่น่าสนใจนอกเหนือจากเรื่องตลาดกับผลประกอบการบ้างนะคะ มีข่าวความสำเร็จของการปล่อยจรวด SpaceX ในภารกิจ Crew 11 ด้วยใช่ไหมคะ
ของ SpaceX ในภารกิจ Crew T-11 ที่พานักบินอวกาศ 4 คนขึ้นไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ได้สำเร็จ ความสำคัญของภารกิจนี้มีหลายด้านเลยครับ อย่างแรกคือมันตอกย้ำว่า NASA ในตอนนี้ต้องพึ่งพา SpaceX มากขึ้นเรื่อยๆ ในการส่งนักบินอวกาศขึ้นสู่วงโคจร
กลายเป็นผู้บริหารหลักไปแล้วนะคะ
ครับ หลังจากที่โครงการกระสวยอวกาศของ NASA เองสิ้นสุดไปนานแล้ว SpaceX ก็เข้ามาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ได้ ประเด็นต่อมาคือเรื่องการลดต้นทุน SpaceX พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถทำภารกิจส่งมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าในอดีตมาก ซึ่งเปิดโอกาสให้กับการสำรวจอวกาศในอนาคต
ค่ะ ลดต้นทุนได้เยอะ
และอีกประเด็นที่น่าสนใจคือความร่วมมือระหว่างประเทศ ในภารกิจนี้มีนักบินอวกาศชาวรัสเซียร่วมเดินทางไปด้วยหนึ่งคน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้จะมีความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย แต่ความร่วมมือด้านอวกาศในระดับปฏิบัติการยังคงดำเนินต่อไปได้
อ๋อ ยังร่วมมือกันได้อยู่ แม้สถานการณ์โลกจะตึงเครียด
ครับ และสุดท้ายมันก็เป็นการตอกย้ำสถานะการเป็นผู้นำและการครองตลาดการปล่อยจรวดของ SpaceX ในปัจจุบันครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ เอาละค่ะ สรุปแล้วภาพรวมที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ ดูเหมือนว่าตลาดกำลังเผชิญกับสัญญาณที่ผสมผสานกันอยู่นะคะ มีทั้งผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่บางแห่ง แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกบดบังด้วยความกังวลในระดับเศรษฐกิจมหภาค ทั้งเรื่องตัวเลขการจ้างงานที่น่าผิดหวัง เรื่องความไม่แน่นอนของนโยบายภาษี แถมยังมีประเด็นความท้าทายเฉพาะตัวของบางบริษัทอีกอย่างการเติบโตที่ชะลอตัวของ AWS หรือคำถามเกี่ยวกับวงจรการเปลี่ยน iPhone ใหม่ และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อไปดีคะ
ครับ นี่เป็นคำถามสำคัญเลยครับ ที่นักลงทุนทุกคนคงกำลังขบคิดกันอยู่ ข้อคิดทิ้งท้ายที่ผมคิดว่าน่าสนใจจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ เราเห็นความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ระหว่างปัจจัยพื้นฐานที่ดูแข็งแกร่งของบริษัทเทคโนโลยีบางแห่ง อย่างเช่น นวัตกรรมที่เราเห็นใน Figma หรือการเติบโตผู้ใช้งานที่น่าทึ่งของ Roblox กับอีกด้านหนึ่งคือความกังวลในภาพใหญ่ หรือ macroeconomic concerns ที่กำลังกดดันการประเมินมูลค่าหรือ valuation ของตลาดโดยรวม
ค่ะ คือพื้นฐานบริษัทดี แต่วิวข้างนอกมันดูน่ากลัว
ใช่ครับ คำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนก็คือ ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนแบบนี้ เราควรจะให้น้ำหนักกับความเสี่ยงระดับมหภาคที่เห็นอยู่ตรงหน้ามากกว่า หรือควรจะเชื่อมั่นในศักยภาพระยะยาวของบริษัทที่มีนวัตกรรมโดดเด่นมากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมีเรื่องของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ ที่อาจจะเปลี่ยนเกมในระยะยาวได้ เราจะมองข้ามอุปสรรคทางเศรษฐกิจในระยะสั้น เพื่อเดิมพันกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต หรือจะเลือกแนวทางที่ระมัดระวังตัวมากขึ้นก่อน นี่เป็นเรื่องที่ไม่มีคำตอบตายตัวครับ และเป็นสิ่งที่นักลงทุนแต่ละคนต้องนำไปพิจารณา ประเมินความเสี่ยงและตัดสินใจให้เหมาะสมกับมุมมองและสถานการณ์ของตัวเองต่อไปครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ทิ้งท้ายไว้ให้นักลงทุนได้นำไปขบคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์เจาะลึกมาก ๆ เลยค่ะ
ยินดีครับ
แล้วขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไอเดียลงทุนด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครนะคะ แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ